ละครสั้นเรื่องนอนฝันซ้อนฝัน จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย เอ๊ะ นี่ฉันมาอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย ที่นี่ไม่คุ้นตาเลย เอ๊ะ แต่ว่า เดี๋ยวเดินไปสำรวจก่อนดีกว่า ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แต่ว่าก็คุ้นๆนะ โอเค ไม่เห็นมีใครเลย สวัสดีทุกคน ไม่มีเสียงมาแฮะ เดินไปต่อก่อนดีกว่ามีใครกันไหม มีใครไหม ไม่มี โอเค ไม่เห็นเลยอ่ะ มีใครอยู่บ้างหรือเปล่า มาดูในนี้ดู โอเค ไม่เห็นมีเลย เอ๊ะ ด้านบนตรงนั้นมีอะไรล่ะเนี่ย ช่างมันเถอะ พี่คะ พี่คะ พี่ เงียบกริบ ทุกคนไม่เห็นขยับตัวเลย โอเค พี่ค่ะ พี่คะ แต่ว่าทางกลับบ้านเราไปทางไหนล่ะเนี่ย อยู่ๆก็มาโผล่อยู่แถวนี้ เดี๋ยวลองไปฝั่งนู้นดูก่อนดีกว่า แต่ว่าทำไมฉันรู้สึกว่าเหมือนหุ่นตัวนั้นมันขยับยังไงก็ไม่รู้นะ หุ่นหรือคนละเนี่ย น่ากลัว หรือเป็นเอเลี่ยนละเนี่ย ดูสิ โอ้โห ฉันว่าเหมือนแบบขยับตัวเหมือนอะไรขยับนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ รีบหาทางออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด คุณลุง แต่ว่าไม่มีเสียงตอบรับ โอเค ตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะเนี่ย โอเค เอ้ย อาจฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่าให้เราถามว่านี่กี่โมงแล้ว เสร็จแล้วคนในฝันก็จะทำอะไรแปลกๆประมาณนั้นแหละ ถามยังไงดีนะ เดินไปถามใครดี งั้นแบบคุณไม่มีตัวตน คุณเป็นแค่คนในฝันของฉัน อะไรประมาณเนี้ย โอเค เอาความกล้า คุณไม่มีตัวตน คุณน่ะเป็นแค่คนในฝันของฉัน
เอ๊ะว่ายังไงนะ
คุณไม่มีตัวตน
นี่
ไว้ตายแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
จับมัน จับมัน
ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ โอเค รีบวิ่งออกไป เฮ้ยหวังว่าจะโอเค เดี๋ยวรีบกลับบ้านก่อนดีกว่าว้าย เน่เน่เน่ฉัน หุ่น นั่นมันคนหรืออะไรล่ะเนี่ย ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ นี่ฉันกำลังฝันอยู่งั้นเหรอ โอเค ตื่น ตื่นสิ ตื่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันฝันไป ฮะ นี่ฉันยังอยู่ในฝันอยู่อีกเหรอ ตื่น โอเค ฉันต้องพูดให้ตัวเองในชีวิตจริงตะโกนอะไรประมาณนั้น ตื่น นี่ฉันฝันอยู่ตื่นแม่ พ่อแม่ ช่วยหนูด้วย พ่อกับแม่ โอเค เอายังไงดี ตื่น ตื่นได้แล้วนี่ฉันฝันอยู่ ตื่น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  เอายังไงดีล่ะเนี่ยอ๋อโอ๊ย ว้าย นี่ลูก ตื่นได้แล้ว แม่เรียกตั้งนานไม่เห็นตื่นเลย แม่ นี่หนูไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ไม่จ้ะลูก ไปกินข้าวไปเฮ้ย เฮ้ย นี่ฉันไม่ได้ฝันไป โอเค มันเป็นแค่ฝันซ้อนฝัน เสร็จแล้วฉันก็รู้ตัวในฝัน ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย